ดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ ในวันนี้เรามานำเสนอรถเก๋งบ้านๆสวยๆ ให้ท่านได้รับชมนะคะ ราคาแบบจับต้องได้ค่ะทุกท่านไปใช้กันแดดกันฝนกันร่มกันได้สบายๆนะคะ รถยนต์คันนี้คือ Toyota Camry รถยนต์ปี สองพัน ค่ะ รถสวยน้ำมันล้วนนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินค่ะทุกท่าน body เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ รูปโฉมเดิมๆค่ะทุกท่านล้อแม็กทั้งสี่ล้อนะคะ ครบ เกียร์ธรรมดาค่ะ ภาษีปี หกแปด เอกสารมีครบนะคะ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน คันนี้รถอยู่แถวไร่ขิง สามสิบสอง จังหวัดนครปฐมนะคะ สนใจติดต่อสอบถาม ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ โทรคุยกันโดยตรงได้เลยนะคะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ รถเก๋งบ้านๆราคาเบาๆนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นเจ้าของจับจองกันได้ค่ะ สนใจเน้นไปดูด้วยตนเองเท่านั้นเพื่อประโยชน์โดยตรงของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ใต้คลิปในทุกๆคลิปเลยทีเดียวค่ะ ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ